สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับ มื้อนี้มาหาอยู่หากินกับบ่าวภูมิครับผม นั่น บ่าวภูมิเพิ่นไปเลาะมาแล้วครับ โอ้ ขึ้นไปทางเซฟไซ บ่ได้จักโต
แล้วมาเขาของเขาอ่ะ
บ่ มันอยู่ มันกินอันปลาแซงแหม มันอยู่นำกลางดอน กลางน้ำพุ้น
โอ้ มีปลาแซงอยู่นำกลางน้ำบ่ โอ้ย มันก็บ่ได้กินมันแล้ว มันมีเดีย
เซฟไซว่ามันยังบ่แม่นเสียงปลาแล้ว มันจอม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  เสียงหนูมันไปนำน้ำแหม
น้ำตื้นบ่
เออ มันมีผักบุ้ง มีนั่นครับ มีหลาย โอ้ ก็ได้มันแล้วนี่
ว้าย เพิ่นเหียนไว้ซั่นแหล้ว
โอ้ นี่ครับ ได้นะกิน
เขาบ่ยอมเขาเนาะ
นี่ครับ เพิ่นมากองเขา เพิ่นขึ้นมาสูบน้ำใส่อ้อยพร้อม เพิ่นเลยหาเลาะ นี่ครับ ได้ตัวหนึ่งแล้ว ไปหามาตื่มกันอีก เดี๋ยวผมสิเป็นพ่อครัวเอง เซฟไซเพิ่นก็ไปหากองเขายิงทางอื่นอยู่ครับ แต่ว่า
ได้ตัวหนึ่ง
ถืกบ่วง
ถืกบ่วงตายแล้ว ตัวอยู่กกขาม
ใส่อยู่ทุ่งนา
เออ
โอ้
ใหญ่เด้ตัวนั้นก็เลย
โอ้
ใหญ่กว่าตัวนี้อยู่นี่
โอ้
แต่ว่าสิยิงแต่มื้อพุ่นแล้ว มันบ่ได้ยิงมัน มันเร็วโพด ใหญ่กว่าตัวนี้
ผมมาฮอดผมก็ไปงมหอยครับผม ว่าสิบ่ได้หนู
อันแม่นอันเจ้าเอานั่นมา เอาเนื้อตักมา หาเอาตัวหน่วยใหญ่ในการเลย
บ่ว่าเพิ่นสิบ่ได้หนูครับ ผมเลยไปหาแนวมากักตุนไว้
โอ้ คือดูถูกกันครับเถอะวะ
เอ้า นี่น้ำเปล่านี่ คือว่าดี โอ้ เพิ่นหนูกัดอ้อยครับ คืออ้วนพีสมบูรณ์นี่แต่ว่า
มันสมบูรณ์เนาะ
นะครับ ไป เดี๋ยวผมจิปิ้งอบโพนเลยครับ ผมห่อแจ่วบองกับเกลือมาอยู่ กับข้าว
ลอกหนังออกได้ดี อบโพนก็ได้ แม่น เสียบเลย
แม่น
อ้อยบ่มีเนาะ อ้อยนี่ นี่ก็อ้อย อันอยากได้อ้อย
โอ้ พอดีเลย แม่น เอาอ้อยดีกว่า เฮ็ดเป็นหีบครับผม โอ้ ได้การแล้วครับ
เออ ฟืนเฮาสิเป็นถ่านบ่ไหว
เป็น เดี๋ยวผมคั่วก่อน เลาะเลย แต่เมนูสำรองผมก็สิต้มหอยนำหางเทีย
อันนี้ โอ้ย
นะฮะ หลังไฟเผาขนหนูครับ ที่นี่ เออ สวัสดีครับ ในการแล้วเว้ย เซฟไซก็ไปอีกทางหนึ่งครับ เพิ่นไปเลาะกองเก่า คืนนี่แหละ ทางบ่าวภูมิเลยโทรชวน ผมเลยออกมาเล่นพี้นะครับ นี่แหละครับ หาอยู่หากิน ช่วงนี้เป็นช่วงล่าหนูครับผม ออกหากินอยู่นำท่งจั่งซี้แล้ว ผมมักแบบนี้แหละครับ มักสไตล์ แต่เก่าไปเรียนหนังสือนี่ ห้วย แต่ช่วง ม.แวดเป็นน้ำกรด น้ำกลั่นบ่ครับ กางเกงขาดเบิด บ่ได้ถ่ายชุดเด้ ไปเลยครับผม บ่ลุกล่ะ เอ้ย เดี๋ยวสิไปเล่นนำเฮียไก่อยู่ครับ เพิ่นชวนไปยิงหนูอยู่ เห็นกันอยู่มื้อนั้น เพิ่นชวนไปยิงหนูจักมื้อครับ เดี๋ยวรอติดตามเลยครับ เฮียไก่ เพิ่งเห็นเพิ่นมื้อนั้น มีเฮียนบ่าวหอย เพิ่นเลยชวนไต่หนูว่าซั่น ช่วงนี้มันยังละเข้าไหนอยู่ครับ กองเขามันก็ มันยังละแห้งไหมครับ ดิน เอ๊ะ มื้อคืนเซฟเพิ่นยิงอยู่ได้ 2 บาทพุ้น แต่บ่ได้ครับ มันอยู่ไกล มันอยู่ นี่ โอ้ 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 ร้อน ดังไฟมันเป็นถ่านครับผม เอาผู้มันไปเลาะอีกอยู่ มื้อหมานก็จั่งได้กินครับผม มื้อบ่หมานนี่ นั่นแหละครับ คือยังมื้อคืน ปิ้งไก่กับหน้ากากหมู ผมมีเมนูสำรองอยู่แล้ว อันนี้ผมก็เตรียมมาด้วยครับ แต่ว่าได้หนูแล้วผมเลยบ่เฮ็ด เพราะว่าได้หนูแล้วก็บ่เฮ็ด ซุมผมเตรียมมาครับ โอ้ ฮ้อน ผมสิลอกหนังออกเลยครับ นี่ ลอกหนังออกเลย แผ่นใหญ่ผมจะจี่กินเลยครับหนัง โอ้ ฮอยถืกลูกปืนครับ นะครับเด้อ กินช่วงนี้ช่วงล่าหนูนะครับ เอาบรรยากาศนำกันนะ ผมแผ่วครับผม จั่งเข้าเนื้อ ใส่ลำอ้อยด้วยครับ เป็นหีบ นะครับ แล้วก็หนีบเลย ผมบอกว่าเอายังเทิงไส้เทิงนี่ไว้เยอะเลยครับ เทิงโพนพร้อม นี่ครับ เทิงไส้เทิงโพนบ่แล้วออกเบิดเลยครับ เอาแต่ไส้แก่ออกครับผม นะ เรียบร้อยครับผม นี่ครับผม ใส่อ้อยมันจั่งหวานไปนำกันพร้อมนะครับ ปิ้งปลาบู่พร้อมครับ ผมสับได้มาตัวหนึ่งครับ ปลาบู่ ขั่วหอยต้มหอยครับ หาใหม่ๆ กินสดๆ ไปเลย อื่นกับวันพฤหัสแล้วครับผม หม้อจำเป็น เกลือใส่หน่อยครับ ขั่วหอยครับผม ขั่วหอย คั่วแบบบ่ได้ใส่น้ำนะครับ โอ้ เดี๋ยว เป็นล่ะ แนวคนเด้ ว้า นี่ครับ เหลืองอุ้ยหุยเด้ครับผม มันอยู่เด้ครับ มันอยู่เด้ ได้การอยู่ครับ โอ้ ได้การแล้วครับ ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวเอิ้นบ่าวภูมิก่อนครับ ครับ ได้การอยู่เด้ ก้อยหอยครับ แต่ว่าเครื่องปรุง มีแต่เกลือกับบักพริกครับผม <laughs> เอาแบบคั้นเกลือไปเลยแหละ กินกับแจ่วบองก็ได้ นี่ครับ ซอยพริกใส่อีกหน่อย พอมีสีสันครับ เอาภูมิขึ้นมาให้หน่อย ลืมว่า รู้สึกว่าสิหิวข้าวแล้วครับ ก้อยหอยแบบสูตรพิเศษครับ ใส่แต่เกลือกับบักพริกตะไคร้ นะ มีการบ่ครับผม ได้ครับ ได้การเลยครับ ใส่แต่เกลือครับ ตะไคร้กับพริก มันเครื่องครัวบ่ครบครับ นี่แหละครับ กินง่ายอยู่ง่ายแบบนี้นะครับ แต่ว่าน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง ได้การคือเก่าครับผม นุ่ม โอ้โห นี่แหมจั่งแม่นนายพรานครับผม
ของยาได้นี่
โอ้ เอาได้ตัวด้วยกันใช่ปะ
กระโดดหนีเลย
โอ้ เขาของเขาบ่นี่
ว้า เออ ตัวนี้เขาอยู่นี่
โอ้ เอา
อยู่เป่าไว้เลย อยู่ไกลเองเลยบ่หา ยังหาบ่เห็น เสียดาย
โอ้ เลยครับ ฝีมือบ่าวภูมิได้สามตัวเลยครับ
เอาวันใส่แกบ่
ได้บุ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวเด้อ บ่าวแอสายลุยก็มาครับผม เปียกหมดยอด เพิ่นไปหาปลามา <laughs> ยอมอีหลีว่ะ โอ้ ได้อีกสองตัวครับผม
อย่าหันนะ อย่าหันนะ
โอ้ นี่ครับ ได้ตัวพอดีเลยว่ะ ได้การ ได้การครับผม ไซส์งามๆ เลย นี่ครับผม เมนูบ้านๆ ง่ายๆ ครับผม ปิ้งหนู ก้อยหอยจักหน่อย ปิ้งปลาดู ปลาบู่น้อยครับผม กับแจ่วบอง โอ้ บ่าวภูมิคือหมานแต่ว่า ได้สามตัวครับผม นี่ตัวหนึ่งกับอีกสองตัว
มีเครื่องได้เบิด นี่ได้ฮอดไปแล้วย่างไปเลย
<laughs> โอ้ นี่ครับ บ่าวแอสายลุยกับบ้ายคือกันครับ
โอ้ย หมูป่ามากเลย หมูป่า
<laughs> ลุย
ขี่รถออกไปแล้วคุณพ่อ
มา มากินข้าว
ให้พ่อบอกออกไปหามันตัวอยู่พุ่น อยู่หน้าตัวเนาะ
เห็นห้างต่อ
เออ ออกไปหาภูมิมา
โอ้ย สามแล้วเด้แอร์นี่
ฮะ
ตัวที่สามนี่
สามตัวเนาะ โอ้
ไอ้นายว่ายิงอยู่หั่น ต้มอยู่หั่น มึงย่านว่ายิงยัน
ก็กูแล้ว เออ มีแต่กูเลยยิงสาม
ของมันบ่ ไอ้นี่อยู่นี่
พูดอยู่ทาง
หน้าพยาบาลนี่ไง
เขาฮ้อนอยู่บ่เฒ่า
ต้มไอ้นาย
ฮ้อนอยู่เด้ ห้ามกินคำน้อยเด้ กินคำใหญ่ๆโลด
นี่ไง ซิก่อน หยัง
อันนั้น ให้ซิมก่อน
หยังน้อย เจ้าเห็นหยัง
เฮ้ย มันมีกันแล้ว
ทำไมกันน่ะ
เอาลงแทนก็ได้ หรือว่าจั่งใดก็ได้
นั่นแหละ
ปรุงรสชาติใหม่กันนะ
ยอด
เอา ข้อยมีแต่เกลือกับพริกกับกระเทียมมาซื้อ เอิ้นกับตะไคร้ซื้อได้ล่ะ <laughs> ว่าอยู่
มันใครเรียกอยู่ หาลูกเทพ
เนาะ มันไป เอิ้นมาทางผีตอนไปล็อกกล่องเก่าเพิ่น
หนูหลายเด้
บอกใส่ตัวกูไล่ เป็นอาทิตย์พุ่นเนาะ มึงตัวเดียวออกเบิด
สวัสดีครับ ได้การเด้
อยู่บ่เพิ่นเห็น
กินแบบ
คือฮอดมันบ่บักเทพ
บ่เกินฮอดหาดอกเห็น
กูจะฆ่ามัน นี่ไอ้ตัวหนึ่งเที่ยวไปเที่ยวมาเห็นดูอยู่
เฮ็ดใส่ตัวไล่แมวติ นะครับ
เนี่ยจะสิยิงมันเอาปืนเนี่ย
ยิงหนูดีกว่า
เฮ้
ว่าเขาจะไป
บ่เอาให้
นั่นบ่
เจ้าที่บ่
เอามานำอยู่บ่ขนาดนั้น
เอาให้เจ้าที่นะ เอาหัวให้เพิ่น
หัวหนูแน่น
เอ้า โอ้ บ่ทันล้างมือกู
ลวด
ไปล้าง ไปล้าง
เอาพี่ พี่ พี่
โอ้
มา นี่
คำเมาเลย เอา
เมาโลด เอาตัวเมาโลด
นี่ไก่อีกตัวยานี่ โอ้ย เสียดาย
ไปเจ๊
มา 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 แมงอีหยังวะ
ไปนอนตื่นมาสั่นนี่ตุ่มๆ อยู่บ้านสุดพาลงมาไปย่ามเอาปืนตีได้ นี่เบ็ดเขาใส่ไว้อยู่ให้หน้ามี
โอ้ แมงไฟ
มึงไงเรียนรสชาติบ้างว่า ไฟก็เก่าอยู่เลยเนาะ
อ๋อ น้ำดื่ม งานรายการนี้เก่าครับผม
อยู่เหรอ
บ่พอ แต่แม่คือป้อมผมบ่ฮู้เลย ได้หลอกไปบอกพุ่งอยู่พุ่นเด้อ ครับ มันต้องออกบอกกันหรอกวะ
ก็ค่อยสิจัดปล่อยไว้ซะ ทางไปทางไหนบัดนี้
ลงกกก่อนแหละ ฮอด
หม่องเก่าบ่
พงพง โอ้ย
หนูว่ามันบ่เสีย มันอยู่เด่นเนาะ
ยำอยู่ก็ปิ้งโดนครับ
โอ้ย พอดีแล้ว บ่ย่านโดนดอก เว้ย อย่าหลายมันบ่ทันกันเนาะ
ทันหยัง
สองสามตัววะ
เออ เดี๋ยวคือเครื่องบ่ครบครับ มีแต่เกลือ <laughs> ก้อยหอยแบบใส่ได้อันเกลือก็แบบนี้
หลายงองอ่ะ
นี่ครับ
หนูปลาไหววะเนี่ย
ก็บ่เพิ่นออกเพิ่น
นี่เหรอ มีปลาไว้ ทำมือลงส่งขายาว เชิญครับ กระบูด
นี่แง่งเห็นว่ะ
อิหยัง กูกวางเข้าไหม
อ๋อ
กูทางห้างเข้าไปไหม แต่ว่าอันทางเข้าไปน่ะ กูบ่ได้ถาง มีแต่ไม้ยาลาบทั้งเบิด กูหันล่าง
กูโอ๊กกูมาแล้ว ใจห้างนี่โดนบ่
นี่ ใกล้ๆ นี่
สุกดีครับ
มอง
เรือปลา
ปลาแป้งแก่ไหม ปลาแป้งแก่ไหม เป็นหัวขามนะ
บ่เคยลงสภาพมึงแท้กู ตั้งแต่กูอยู่พ้น เอ๊ะ
ไอ้นั่นไปทางไหนอะ
เฮ้ย มาเด้อ มาเด้อ
จะบ่งแล้วเหรอ
บ่งสิ
หนุ่มลายไทยครับผม มา มาครับ
ว่าขามาใส่ฟังเขาอย่างเดียวเลย
แจ่วบอง
เออ นี่
นี่ใส่เบ็ด ใส่นกเป็ดมึง ปักเบ็ดอยู่ซ้ำนี่ ซ้ำนี่สิบตัววับขึ้นมา โอ้ย หามเลยว่ะ
มันยิง
ถือปืนไว้ซื่อ
ตกใจ กูยิงก้น
กูตกใจแค่ยังบ่ถึกเนาะ มือหนึ่งก็ถือเบ็ด มือหนึ่งก็ถือปวงปืนไว้อยู่หลังนี่ยิงนั่นหวังว่า ผู้ใดน้อลงมา
เอาก่อนเนาะ
ผักบุ้งออกให้แล้ว เดี๋ยวอะไรจี้ลงน้ำมัน
น้องมันจูบเลยวะ
น้องมัน น้องคุยอยู่จ่อย มันก็ว่าน้องจ่อยคักตัว
มา
เบิ่งเรื่องต้นไม้
อย่าคักหลาย
บ่ โอ้ย กูมาเผา บ่มีไผลงเนาะ เอาถุงแยงบ่กูว่า ดับไฟไปเนาะ ข้ามไปฮอดบ้านน้องฟุกกักเลยเนาะมึง
มาเพิ่นมาบ่ มึงยังต้นไม้บ่
นั่งกินเหล้าอยู่ใต้ต้นไผ่เนาะ อยู่โพนนากูเนาะ ตอนนี้กูเฮ็ดไอ้ตรงนี่
มาหาดิ
ปิ๊บปิ๊บหมอวันแม่งมีหอยเนาะ ไฟพอลีๆ นี่มาเนาะ อยู่ว่าผู้ใดผู้ใดจัดเนาะ ได้เอาถุงยางอยู่ว่าไงกูว่า ปั๊บปั๊บปั๊บไปโลดเนาะ มึงนี่จะพูดแล้วพายเรือข้ามเขาแพพูดเข้าบ้านกูกักเลยเนาะ อื่นเมาอีกแล้ว เดี๋ยวไปลุงย่างมาให้กว่า
บ่หอยไว้อยู่ เยี่ยมบำตรงอยู่เนาะ
ว่าเขาแกมึง บ่ลงฮอดน้ำเนาะมึงเนาะ
ให้แม่เล็กไปกกอันกกไม้แม่แม่ บ่ให้ไว้กกไม้ เพิ่นสิเดี๋ยวเห็นแม่เล็กหว่า
เฮ็ดเขาหรอกบาป
บ่ต้องอันนี้ บ่ต้องกินน้ำครับ บ่ต้องกินน้ำหลังให้ ให้ไว้โซ่เท่านั้นแหม เขาตื่นเองดอก ให้ไปเห็นเครื่องซื่อๆ ได้นี่ ให้ไว้ต้นไม้
บักสอนตื่นกูแล้วเนาะ มื้อนั้นมาดับไฟมาเนาะ เพิ่นมาไต่อีปูแม่งไต่ตี 2 ตี 3 เนาะ เขามาถึงหัวค่ำ พวกนี้กูกำลังไอ้พยายามตรงให้กูมัดกูก้มอยู่นะ แกบ่เห็นแกดับไฟ จอดอยู่แกบึกบึกไป
คือเสียงบ่
เลยขึ้นห้องบักมึงเลยแก ไอ้นี่นี่ว่ะ ไอ้ปูอะ เกลี้ยงปั๊บเนาะ ตรงเขาเจ้าเฮ็ดไว้อยู่แล้วน้องว่าใหญ่นั่น เอาเบิดเลยเนาะ ของไอ้ซุมพวกไอ้อะแม่งเอาของเขาจนเบิดเนาะ มึงเกลี้ยงไม้ลายเนาะ เต็มเกือบเต็มสอบเนาะ ห่วยว่ะ
คนแบบนั้นต้องเฮ็ดกับดักไว้นะ
ต่ออ้ายแล้วผมก็นี่นะ ต้องบอกว่าเลยว่าน้องเรา โอ้ย
ได้การครับผม มาทางบ่าวพุ่ม หมานอยู่ หมานอยู่
หมานอยู่
สามตัว
คนมันต่อย หนูบ่ย่านคนเนาะ
ใจขึ้น
ลูกเนี่ยบ่ต้องซื้อเลยกับเขา
ดีเด้อ ข่อยมีเมนูสำรองไว้ครับผม
เนาะ
ถ้ามันปานนั้นใครหรอ มันบ่กินซ้ำ อันซ้ำใดซ้ำหนึ่ง
กินได้
โพน กินเนี่ยโพน
หาปลาไป มันเน่าอย่างนี้ของปลาไว้เลย เร็วกว่าเสียง
บ่แห้งก็ได้เลย
เออ
ไม่เหลือคำหนึ่ง
ฟาดหมอเลยเฮ้ย อุ้มเจ้าไป เขาปรุงกองกองกองไว้ให้
รายการครับ หนู แบบอยู่ธรรมชาติ แซ่บ มันกินอ้อยพร้อมครับ หนูกินอ้อย
หวานเลย เขาพูดมันเลยกันอยู่ละ
มื้ออื่นเอาไปชั่ว เดี๋ยวไปเฮ็ดงานมื้ออื่น
อันนี้อีกหนองหนึ่ง ผุนหนองเรื่องปลาดุกออกไปได้ไหมเฮ้ย ปวดลง ปวดลงเลยเนาะ 6-7 โล
ก้อยแบบ
เป็นรสชาติอยู่เด้
เออ
เกี่ยวให้
ความนี้บ่กิน
น้อยขึ้นมา เอาอยู่อ่ะ โอ้ เป็นจั่งใด ไอ้หนุ่มลายไทยครับผม
มีแต่นายพราน
นายพราน ใส่
โอ้ ขึ้นได้สามตัว
โอ้ ใส่บ่วงบ่
ยามบ่วง
โอ้ ยามบ่วง
กูก็ได้อยู่ตัวหนึ่ง ไล่ออกมา
ยามได้ใส่
มามัน
โอ้ นี่ครับ รายการ โอ้ เพิ่นนี่แม่ใหญ่นี่ เพิ่นหางใหญ่ๆ
12 ตัวเลย
ครับ
โอ้ย กินอาหารมันอิ่มแล้ว
ผู้คนนิ่ง บ่ค่อยอันนี้ง่าย
นี่แหละครับ อยู่หาอยู่หากิน
ปูเปี๊ยะ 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 ปูเปี๊ยะไป แล้วแกก็บ่ได้ปาน
ครับผม
เตือนแล้ว
ว่าให้หน้าแกก็บ่ได้
ได้คันสร้างคนมา
ว่าแกเชิญเลย
ไม่หลับ
โอ้ย ไม่หลับ อัน
มันต้นสูงกว่า เออ อันนั้นกูฮู้อยู่
ทั้งเคลียร์ทั้ง
ได้เอาไปเรื่อยๆ
ครับ บรรยากาศเขาแล้ว โอ้ แซ่บๆ ครับผม
เฮ้ย เป็นตาย้านแท้ แต่เขาพันไปมันยัง
มันบ้าน
บ่ย่างไปตัว
มักแต่ก้อยหอยนะ บ่มีหอยผงชูรส มีหยังใส่ครับผม ได้การแซ่บคือเก่า อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับ นอนหลับฝันดีนะครับเด้อ พบพ้อกันใหม่ปีต่อไป คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
ไอ้ที่แบ่งไอ้มือ